ตัดหญ้าหน้าบ้านหน่อยครับ เริ่มยาวแล้ว จะได้มองสะอาดหูสะอาดตา ตัดข้างบ้านให้ต้นไม้จะได้งอกงามครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูครับ พอทำสะอาดหูสะอาดตาแล้วมันก็น่ามองครับ เดินเช้าๆเดินออกกำลังกายก็น่ามองครับผม ตัดให้แล้วก็สะอาดหูสะอาดตา มองดูสวยงามมากนะครับ มาเดินดูกันครับพี่น้องครับ เป็นไงครับ พอตัดแล้วสะอาดหูสะอาดตาไหมครับ ต้นมงต้นไม้ก็สดชื่นขึ้นนะครับผม งั้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ